สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้
อ่ะกลับมาแล้วนะคะกับโภชนบำบัดค่ะ วันนี้เราพูดคุยกันเรื่องของเบาหวานแห้งนะคะ ว่าเกิดจากอะไร แล้วก็เราจะสามารถดูแลตัวเองได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเบรกนี้เรามาพูดคุยกันค่ะ รวมถึงเรื่องของเมนูอาหารด้วยนะคะ อาจารย์ขาคนที่เป็นเบาหวานแห้ง
ครับ
เลือกอาหารการกินจะต้องเลือกเหมือนกับคนที่เป็นเบาหวานประเภทอื่น ๆ ด้วยไหมคะ
เหมือนกันครับเหมือนกันเพียงแต่ว่าความรู้สึกของคนป่วยเบาหวานแห้งเนี่ยมันจะรู้สึกลำบากกว่าผู้อื่นที่เป็นเบาหวานธรรมดาเพราะว่าความความดีกรีความอยากของหวานเขาจะสูงกว่า
อืม ยังไงคะ อ๋อคืออยากตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ เห็นของหวานเห็นอย่างเช่นคุกกี้เห็นเบเกอรี่เห็นน้ำผึ้งเห็นไม่ได้นะ
โอ
พวกนี้เขามือไม้สั่นนะ
้ อยากจะกินอ๋อ
ต้องกินขนาดนั้นนะฮะก็ควบคุมตัวเองยาก
ค่ะ
ทีนี้การแก้ไขเรื่องเบาหวานแห้งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผู้ป่วยต้องเจอแน่ <coughs> คือต้องอดทน
อือหือ
หลังจากที่กินต้นบุญไปแล้วหนึ่งมื้อ
ค่ะ
นะครับกินสักพักหนึ่งอาจจะต้องการอาหารเพิ่มเติมกินผลไม้
อือหือ
กินแอปเปิลกินอะไรพวกนี้เสริมได้แต่ว่าความอยากอาหารของหวานของเขาเนี่ยยังหายไปครึ่งเดียว
อื
อีกครึ่งคือยังคงอยากอยู่
ม โหมันแก้ยากนะคะอาจารย์
ใช่
<laughs> ไอ้ความอยากเนี่ย
จนกว่าจนกว่าจะถึงมื้อต่อไปคือมื้อเที่ยงเนี่ยก็ต้องประคองความอยากนี้ให้ได้
อือฮะ
ถ้าอยากของหวานไม่กินของหวานกินผลไม้ที่หวานน้อย
อ
ดังนั้นไอ้คืวามอยากของเขาจะตอบสนองได้แค่ครึ่งเดียว
ม ค่ะ
ทีนี้พอเขาอดทนอย่างนี้ได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณสักเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ยไอ้ความอยากอาหารที่เขาเคยอยากมากๆเนี่ยมันจะค่อยๆลดลง
อือหือ
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วถ้าเผื่อเขากินทานอ่าแค่กินต้นบุญแล้วกินผลไม้แล้วแต่ความอยากก็คืออยากเมื่อก่อนนี้มันหายไปเลยนั่นแสดงว่าอาการเบาหวานก็ดีขึ้น
ค่ะ อ๋อ อ๋อ คือวัดค่าจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อีกทางหนึ่งคือเอาให้ชัดเจนเลยนั่นก็คือการตรวจ
ตรวจเลือดด้วย
ตรวจเอ่อเลือดนะคะว่าน้ำตาลลดลงหรือเปล่า
ใช่
อันนั้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เรามีผลยืนยันนะคะเอาละค่ะเอ่ออาจารย์คะอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกคนที่เป็นเบาหวานจะอยากอาหารมากคือถ้าสมมติว่าลดปริมาณลงจากที่เคยทานสมมติเอาเอาขนมหวานละกัน
อืม ครับครับ ครับ
ขนมหวานคือเคยทานปกติอยู่แล้วแต่ว่าคือมันอยากอะอยากทานเราทานสักคำสองคำในในตอนเริ่มต้นแรกๆพอได้อยู่ไหมคะ
อืม ไม่ได้ครับ
คือต้องตัดใจเลยเหรอคะ
ตัดเลยครับ
โอ
ตัดเลย้ตัดทางไปเลยไม่ไม่แตะต้องชิมชิมคำเดียวก็ไม่ชิม
ต้องห้ามเลย
หยุดเลยครับ
ถ้าคุณอยากหายนะ
ใช่ถ้าอยากหาย
ถ้าอยากหายจากโรคเบาหวานก็ต้องตัดใจ
ใช่ใช่ถูกต้อง
อืมแล้วให้
พึ่งผลไม้ พึ่งผลไม้บางชนิด
ค่ะ
แทนของหวาน
อือหือ
พึ่งพึ่งเลยครับ
ค่ะ ผลไม้บางชนิดแทนของหวาน ซึ่งอาจารย์เคยบอกไปแล้ว
แอปเปิลฝรั่งชมพู่มะละกอแตงโม
นะ แอปเปิลฝรั่ง
ห้าชนิด
ชมพู่ มะละกอแตงโมห้า
มะละกอแตงโม
อย่างเท่านั้นที่สามารถรับประทานได้
ครับ นอกนั้นงด
นอกนั้นงดนะคะงดไว้ก่อน
งดหมดครับ
ห้า อย่างนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ในระหว่างวันที่เราเอ่ออยากที่จะให้มันอยู่ท้องไม่หิวง่ายอาจารย์อาจารย์ก็แนะนำผลไม้หรือว่าเอ่อต้นบุญในแต่ละมื้อค่ะ
ผลไม้ ผลไม้ ครับใช่หรืออย่างที่เผื่ออยากมากๆก็ไข่ต้มฟองหนึ่ง
ไข่ต้มทานได้นะ
ทานได้ครับไข่ต้มทานไข่ต้มพร้อมไข่แดงเนี่ยทานได้
ค่ะ เอ่อ ฟองหนึ่งต่อมื้อหรือต่อวันคะอาจารย์
ต่อครั้งต่อครั้งเช่นว่าช่วงเช้าถึงเย็นถึงถึงเที่ยงเนี่ยเรามีช่วงโหยนานๆเนี่ยก็ไข่ก็ไข่ต้มฟองหนึ่ง
ต่อครั้ง อืม อ๋อ ถ้าผลไม้ไม่อยู่กับไข่ต้มก็ได้
ใช่ใช่แต่ได้ฟองเดียวนะแต่กว่าจะถึงเที่ยง
อ่า ค่ะ แค่นั้นเอง
อืมครับ
ค่ะ ฟองเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้อนุโลมพอได้เหมือนกัน
พอได้เหมือนกัน
แล้วก็พอทำเป็น เอ่อ การเกิดความชินแล้วมันก็จะแบบโอเคเอง
อ่า พอมันชินแล้วพอร่างกายมันปรับสภาพแล้วพออ่าตับอ่อนแข็งแรงขึ้นบ้างอะไรบ้างนะครับโดยอาหารของต้นบุญปรับให้เขาแข็งแรงขึ้นแล้วเนี่ยก็ไอความที่ดึงน้ำตาลมาใช้ประโยชน์เป็นพลังงานก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้ว
ค่ะ อืม อืม
ร่างกายก็จะเริ่มหยุดการดึงกล้ามเนื้อไปใช้เป็นพลังงาน
ค่ะ
ก็จะกลับมาสู่ความปกติคือการดึงน้ำตาลไปใช้
อื
ในขณะเดียวกันน้ำตาลสะสมที่เป็นขยะเนี่ยตับเราก็จะถูกขับทิ้งไปเรื่อยๆ
ม ค่ะ
นะจนจนมันหายไปจนน้ำเปอร์เซ็นต์ลดลงเรื่อยๆก็ใช้ได้
อ๋อ โอเค
ครับ
แล้วก็อย่างต้นบุญธัญพืชที่อาจารย์เคยพูดตลอดเวลานี้นะคะ ก็สามารถที่จะทดแทนอาหารในแต่ละมื้อได้เลย
ได้เลยครับ
โดยที่ไม่ต้องทานอย่างอื่นเลยค่ะ
ไม่ต้อง
ทานแต่ต้นบุญนี่แหละนะคะ แล้วก็ผลไม้
ครับ
อ่ะห้าอย่าง แค่นั้นเอง
ครับ
ทานหลากหลายก็ได้หรือว่าแล้วแต่คุณผู้ชมละกันนะคะซึ่งวันนี้ก็มีเมนูมาฝากคุณผู้ชมด้วย
ครับ ครับ
การที่จะเอ่อทานต้นบุญไม่ให้เบื่อ เราก็ต้องเอ่อมีส่วนผสมอื่นๆเข้ามาเพื่อเป็นรสชาติด้วยค่ะ
อือฮึอือฮึ
อาจารย์บอกว่าอย่างน้ำผลไม้เราก็แนะนำให้ผสมได้เหรอคะอาจารย์
ได้ครับได้ครับใช้น้ำแอปเปิลได้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้จะเตรียมแอปเปิลมาใช่ไหม
ใช่แล้วนี่มีแอปเปิลนะคะ
ก็ใช้แอปเปิล
เอ่อ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการสาธิตให้ดูนะคะ จะใช้วิธีการปั่นให้มันคลุกเคล้ากันหน่อยระหว่างน้ำแอปเปิลสดนะคะ
ครับ อือฮึ
ที่ผสมกับเอ่อต้นบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเราก็เอ่อสกัดน้ำแอปเปิลมาแล้วนะคะ ในเอ่อแก้วนี้เรียบร้อยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะหั่นแอปเปิลสดๆ ที่เป็นชิ้นๆนะคะ ใส่ลงไปด้วยเพื่อให้มีเอ่อการได้เคี้ยวด้วยนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวท่านนั้นขออนุญาตวางอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวนกจะหั่นแอปเปิลก่อนนะคะอาจารย์คะ
ครับ ครับได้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  โอเคครับ
รบกวนอาจารย์ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
วันนี้กลายเป็นแม่ครัวประจำโภชนบำบัด อันนี้ล้างแล้วใช่ไหม <laughs> ล้างแล้วล้างแล้วนะคะ นะคะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาต
หั่นแกนออกนิดนึง
หั่นแกนออกเพื่อที่จะเอาเม็ดออกไปด้วยแอปเปิลนี่เราทานทั้งเปลือกมันจะมีประโยชน์มากกว่าเอาเปลือกออกไหมคะอาจารย์คะ
มีมากมีมากกว่าครับของดีที่เปลือกครับ
อืม ค่ะอย่างแอปเปิลมันมีสารอาหารอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
อ๋อก็มีวิตามินเกลือแร่
ค่ะ
มีสารเส้นใยท
อือี่ฮึ
เป็นพวก stone cell นี่จะมีประโยชน์มาก แล้วฝรั่งเขาว่ากันว่าถ้ากินแอปเปิลวันละลูกเนี่ย
อืม
จะห่างไกลจากมะเร็งด้วย
อ่าแอปเปิลห่างไกลจากมะเร็ง
ใช่ครับ
แล้วแอปเปิลนี้สามารถเอ่อทำให้อยู่ท้องได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับได้ครับ
อืม
คนแต่คนที่เป็นเบาหวานแห้งนี่อาจจะไม่อยู่นี่หันนี่ไปทิ้ง
อ๋อได้เลยมันใหญ่ไปนะ
ใหญ่ไปนิดนึง
<laughs> เดี๋ยวดูเอาเม็ดอันนี้ออกนิดนึง เอาละค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ก็วิธีการก็คือเอา
หั่นเป็นเล็กๆไหมอาจารย์คะ
ไม่ต้องครับพอแล้วครับ
ไม่ต้องใช่ไหมคะ
แอปเปิลก็ใส่ลงไปในนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ น้ำแอปเปิล
แล้วก็เอาแอปเปิลใส่เข้าไป
ค่ะ
แค่นี้ง่ายๆ
อืม คือเราปั่นอันนี้ก่อนค่ะบอกอุ้ยอาจารย์เดี๋ยวต้อง <laughs> ขอโทษค่ะเดี๋ยวต้องใส่แอปเปิลแล้วเดี๋ยวปิดฝาก่อนพี่มันจะกระเด็น
<laughs> ผมลองมอเตอร์ไงว่ามันจะทำงานหรือเปล่า
<laughs> โอเคค่ะ ปิดได้ไหมคะอาจารย์อ่า
โอเค
โอเค
แล้วก็ปั่นเลย
แล้วก็ปั่น หอมมาก กลิ่นแอปเปิลออกมาเลยนะคะ
ใช่ครับ
อ่าเรียบร้อยแล้ว
แค่นี้ครับเสร็จแล้ว
ขออนุญาตเก็บอันนี้ฟืบ แล้วเดี๋ยวเราจะเทใส่แก้วนะคะ
เอาต้นบุญใส่ก่อนดีไหมครับ
อ๋อได้เลยค่ะเอาต้นบุญใส่แก้วก่อนเนาะอาจารย์
ครับ
ค่ะซึ่งต้นบุญเนี่ยซองหนึ่งก็สามารถอิ่มได้ตลอดมื้อเลยนะคะอิ่มได้ตลอดมื้อเลยก็ไม่ยากเลย
ใช่ครับถูกต้อง
ฉีกค่ะเหมือนเดิม แต่ข้างในมันจะมีซองกันชื้นถ้าหล่นลงมาก็ไม่เป็นไรแล้วก็หยิบออกแค่นั้นเองนะคะ
หยิบออกได้ครับครับ
แต่ให้ให้ให้รู้ว่ามันมีอยู่ด้วยนะคะ พอไหมคะอาจารย์
ได้ครับ
อ่าเราแบ่งนะ แบ่งดื่มทีละแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอยากให้ทานหนึ่งมื้อต่อหนึ่งซอง
แล้วก็เอาแอปเปิลที่ปั่นแล้วเนี่ยเทลงไป
ค่ะ อุ๊ยมันมีกากแอปเปิลอยู่อาจารย์น่ากินมากโอ้เนาะ
อย่างนี้อร่อยเลยครับ เรากินทั้งต้นบัวกับแอปเปิล ชิ้นไปพร้อมๆกันเลย
ค่ะแล้วก็คน
ครับ
แล้วการรับประทานน้ำแอปเปิลสดๆแบบนี้เราก็ได้ประโยชน์เต็มๆด้วยนะ
ได้หยด ได้ทั้งไฟเบอร์ทั้งวิตามินทั้งเกลือแร่
อืม
ทั้งสารเส้นใยทั้งสาร phytochemical หรือสารพฤกษเคมีในแอปเปิลได้ครบครบหมดเลยครับ
ค่ะ อ๋ออย่างนี้เลย
แล้วก็ยังได้โปรตีนที่คุณภาพสูงมาก จากกรดอะมิโนที่อยู่ในต้นบุญ
ค่ะ
อย่างนี้เราจะดื่มก็ได้หรือเราจะตักใช้ตักก็ได้นะครับใช้ช้อนตัก
อื มตักก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ทานก็ได้ครับเพราะมันค่อนข้างข้น
อ๋อใช่ข้นมากเลยอะ
อร่อย
<laughs> ข้นมากเลยหนูชิมได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับเชิญเลยครับอร่อยเลย
<laughs> จอมชิมแต่ละครั้งอยู่แล้ว อืม ไม่เลวค่ะอาจารย์
อืม ครับ
มีรสชาติหวานๆแบบธรรมชาติของของน้ำแอปเปิลอะ
อ่าทั้งเนื้อมันด้วย
ใช่ แล้วมันมีมีการเอ่อเวลาที่เราเคี้ยวลงไปเนี่ยค่ะ มันได้เคี้ยวทั้งธัญพืช
ใช่ทั้งเม็ดงาทั้งจมูกข้าวสาลีทั้งอ่าข้าวโพดเอ้ยทั้งข้าวโพดด้วยทั้งถั่วเหลืองด้วย
อืม ค่ะ ค่ะแล้ว
หลายๆอย่างปนกันในนี้
อืมมีเนื้อแอปเปิลเข้าไปผสมอีกนิดหน่อยนะคะโอ้อันนี้อร่อยค่ะเป็น
ครับ ครบสูตรครบถ้วนครับ
น่ะครบถ้วนเลยนะคะ อย่างที่ท่านอาจารย์บอกนะคะ อย่างถ้าเราผสมแอปเปิลเราทานมื้อไหนได้บ้างคะ หรือว่า
ทุกมื้อครับ
ทุกมื้อจะเช้าก็ได้กลางวันก็ได้เย็นก็ได้
ได้ครับ ได้หมดครับเมื่อไหร่ก็ได้
ได้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะนำไปรับประทานที่บ้านได้นะคะ วิธีการไม่ได้ยุ่งยากเลย ฉีกซองแล้วก็ผสมกับน้ำเอ่อน้ำเต้าหู้ก็ได้นะคะ หรือว่าน้ำแอปเปิลวันนี้ที่เราเคยแนะนำน้ำมะพร้าว
ครับ ได้ มะพร้าวได้
อ่า
น้ำอุ่นก็ได้ครับน้ำอุ่น
น้ำอุ่นธรรมดา
ก็ได้เหมือนกัน
อืมนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ วันนี้โปรโมชั่นต้นบุญหนึ่งกล่องนะคะ กล่องละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซื้อสองกล่องแถมไปเลยอีกหนึ่งกล่อง ราคาเพียง สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือคนที่รักสุขภาพ แม้กระทั่งคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ ต้นบุญธัญพืชก็สามารถที่จะทำให้คุณอิ่มท้องได้ แล้วก็มีคุณประโยชน์มีสารอาหารครบถ้วนต่อหนึ่งวัน แล้วก็ไม่ได้มีเอ่อส่วนของไขมันที่ไปสะสมที่มันตกค้างด้วยนะคะนะอ่านี่เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า ห้า นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งหมายเลขค่ะ ศูนย์ แปด เก้า สาม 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 สอง หก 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 ค่ะ สามหมายเลขนี้เท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นซื้อสองกล่องแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องราคาพิเศษสุดๆ เพียง สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ได้รับเรื่องราวของเรื่องของเบาหวานแห้ง รวมถึงวิธีการดูแลตัวเองนะคะจากการที่รับประทานต้นบุญธัญพืช
ครับ ครับ
อยากให้อาจารย์สรุปฝากคุณผู้ชมไว้อีกนิดนึงละกัน
ก็ก็ฝากว่าถ้าคนเป็นเบาหวานแห้งเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเจอทางตันนะ
ค่ะ
เราไม่มีทางออกเพราะว่ามันไม่มีช่องทางไหนที่จะทำให้คุมอาหารแล้วยังไงให้น้ำตาลมันลง
อื
คุมยังไงให้กล้ามเนื้อมันกลับมาเป็นแบบแบบเก่ามันมันทำไม่ได้แล้วนะครับทางเดียวที่ทำได้ก็คือต้องฟังนักโภชนาการแล้วก็แล้วก็ปฏิบัติตัวตามแผนโภชนาการอย่างเคร่งครัด
ม ค่ะ อือหือ
ต้นบุญนี่จะเป็นคำตอบสุดท้ายที่ดีที่สุดที่สามารถช่วยให้ทั้งน้ำตาลประจำวันลดลงน้ำตาลสะสมก็ลดลงพร้อมทั้งกล้ามเนื้อหยุดวงจรที่ร่างกายดึงเอากล้ามเนื้อไปใช้เป็นพลังงานหยุดวงจรนี้แล้วก็นำไปสู่วงจรเดิมของเราก็คือเอาน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานแทน
ค่ะ อือหือ
ถ้าใช้ต้นบุญแบบนี้สองมื้อต่อวันก็จะสามารถสำเร็จได้ครับ
ค่ะ ทานต่อเนื่องไปนะคะ
ครับ
โอกาสที่
ครับ
เอ่อ ที่คุณเป็นเบาหวานหรือว่าเจ็บป่วยด้วยโรคอื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะมีอาการดีขึ้นได้
อืม ใช่ครับ
แล้วก็บางโรคถึงกับหายขาดเลยอย่างที่อาจารย์บอก ต้องร่วมกับการเลือกรับประทานอาหารด้วย
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ เอาละค่ะ คนป่วยก็รับประทานได้ ใครที่ไม่ป่วยอยากจะป้องกันหรือว่าดูแลตัวเองก็รับประทานได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเหมาะมากๆสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ วันนี้ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ที่มาพูดคุยกันค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะพักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ จะเป็นอะไรติดตามสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้